โอเค สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เรามาต่อกันกับจากคราวที่แล้วเนาะ คราวที่แล้วนะคะ คุณครูติดเรื่องเกี่ยวกับว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เราจะต้องประเมินเป็นการนำความรู้เกี่ยวกับจำนวนจริงมาใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริงนะคะ บางทีอ่ะทุกอย่างมันไม่ได้ลงตัวทั้งหมดนะคะ มันก็จะมีตัวที่มันติด ติด แล้วเราก็เอ๊ะจะแก้ปัญหานั้นยังไงดีอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอโทษทีอ่ะมาดูโจทย์ข้อที่ห้านะคะ อ่า โจทย์ถามว่าแม่ซื้อมะนาวมาสามผลสิบบาท แต่ว่าป้าเนี่ยซื้อร้อยละสามร้อยสามสิบบาท ใครซื้อมะนาวได้ถูกกว่ากันเพราะเหตุใด หลายคนคงทำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวครูก็จะเขียน เอ่อ เป็นโยงเป็น mind map แล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าเขียนบรรยายอาจจะน่าเบื่อ เดี๋ยวเราค่อยๆวิเคราะห์ดูนะคะว่าคำตอบของคุณครูกับของเราเนี่ยมันเหมือนกันไหมนะคะ อ่า คุณครูดูแม่ก่อน แม่ซื้อมะนาวสามผลสิบบาท เรา เราเอามะนาวมาตีเป็นหนึ่งลูกนะคะ เวลาเรามีตัวเทียบเนี่ย เราจะได้แบบ ถ้าเรามีตัวหนึ่งเป็นตัวเทียบ ตัวหนึ่งคงที่นะคะ อีกตัวหนึ่งที่มันแตกต่างไปอ่ะ มันจะทำให้เราได้เห็นชัดเจนเปรียบเทียบง่ายขึ้นนะคะ อ่ะ แม่ซื้อมะนาว แล้วก็ลูก อ่ะ แม่ซื้อมะนาวมา ตกลูกละ ลูกละกี่บาท ก็สิบหารด้วยสาม เอ๊ะ สิบหารด้วยสาม พวกเราก็จะเก่ง สิบหารด้วยสามได้เท่าไหร่นะ เป็น สามจุดสามสาม รู้จบไหม อ่ะ ไม่รู้จบก็คือตอบว่า สามจุดสามสาม บาท นะคะ ส่วนป้า อ่ะ คุณป้า คุณป้าซื้อ คุณป้า คุณป้าซื้อมะนาว มาลูกละ อืม คุณป้าซื้อมาร้อยละสามร้อยสามสิบบาท แปลว่าหนึ่งร้อยลูก ราคาสามร้อยสามสิบบาท ถ้าหนึ่งลูกล่ะ ก็เอาจำนวนเงินนะคะ ไปหารด้วย จำนวนลูก อ่า อันนี้หารได้ไม่ยากนะ ตอบเท่าไหร่ครับ สามจุดสาม บาท ไม่มีซ้ำ อืม คราวนี้เปรียบเทียบได้ยัง อ่า เปรียบเทียบได้แล้ว เราก็บอกว่าเนื่องจาก อ่ะ เขียนให้มันดูงานเรามีอะไรหน่อย เนื่องจาก สามจุดสาม มันไปน้อยกว่า สามจุดสาม ซ้ำ ถูกไหม ถูกไหมคะ เราก็เลยสรุปว่าดังนั้น ใครถูกกว่ากัน ดังนั้น ป้าซื้อมะนาวมาได้ราคาถูกกว่าแม่ เออ ป้าซื้อมะนาวมา ได้ราคา เสียงมันตุ๊กตุ๊กนึกว่าดังลูกนะ ถูกกว่าแม่ จบ ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นชีวิตในชีวิตจริงเนี่ย หลายคนคงบอกว่า จุดสามสามสาม ไม่มีนัยยะสำคัญ อันไหนสะดวกเดินทางใกล้ ไม่คิดค่ารถ ไม่เสียค่ารถ ก็จัดไปนะคะ แต่สถานสถานการณ์เนี่ยเขาจำลองในกรณีที่ร้านอยู่ใกล้ๆกัน ระยะเวลาเดินทางเท่าๆกันนะคะ อ่ะ เงื่อนไขอย่างอื่นก็แล้วแต่นะลูกนะ เพื่อนแม่ญาติแม่เพื่อนป้าอะไรอย่างนี้ เอ่อ ญาติกันซื้อใกล้ๆกัน อุดหนุนกัน เดี๋ยวเขาโกรธอะไรนี่ก็แล้วแต่เหตุผลส่วนตัวนะคะ ครูขออนุญาตนะลูก ขออนุญาตไหลยาวๆก่อนอะ ต่อไปไปดูข้อที่หก นี่ นี่ข้อหก ข้อหก อันนี้ก็มีประเด็นนะ อันนี้มีประเด็นนะ ดูผิวๆอาจจะไม่มีอะไร แต่พอเวลา เอ่อ ตอบไปเนี่ย ก็จะมีเด็กที่คิดไม่เหมือนใคร เดี๋ยวดูซิคะว่าพวกหนูคิดเหมือนเขาไหมนะคะ ไม่ได้ให้ลอกโจทย์หรอก แต่จำเป็นต้องอ่านโจทย์นะ การอ่านโจทย์จะเป็นการที่เราทบทวนว่าโจทย์ถามอะไร บอกอะไรมาบ้าง ถามอะไร แล้วต้องการจะรู้อะไรนะคะ เป็นการประมวลความรู้อีกรอบหนึ่ง อ่านโจทย์พร้อมๆกันนะ คุณแม่และอ้อมไปห้างสรรพสินค้า ซื้อแปรงสีฟันกี่อัน ซื้อแปรงสีฟันห้าอันนะคะ สำหรับสมาชิกทุกคนในครอบครัว ถ้าซื้อปีก อันละ สิบสี่จุดสองห้า บาท แต่ถ้าซื้อครึ่งโหล จะ แปดสิบห้า บาท ครึ่งโหลนี่กี่อัน ครึ่งโหลนี่คือหกอันนะ ครึ่งโหลนี่คือหกอัน ถามว่าอะไร ถามว่าคุณแม่และอ้อมควรซื้อแบบไหนดี ตัดสินใจซื้อแบบไหนดี ในความหมายของตรงนี้ก็หมายความว่าแบบไหนถูกกว่านะคะ แบบไหนถูกกว่า พวกเราคิดว่าแบบไหนถูกกว่า และแน่นอนนะคะ เราก็จะเทียบเป็นหนึ่งอัน ดีไหม หนูอาจจะเทียบเป็นหนึ่งอันก็ได้ หรือจะเทียบเป็นครึ่งโหลก็ได้ คือตอนนี้เรามีราคาหนึ่งอันอยู่แล้ว เรามีราคาหนึ่งอันรออยู่แล้ว เราแค่มาทำตรงนี้ให้เป็นหนึ่งอันนะคะ หรือเราอาจจะตรงนี้มีราคาของหกอันอยู่แล้ว ตรงนี้มีราคาของหกอันอยู่แล้ว หนูก็ทำตรงนี้ให้เป็นหกอัน และเปรียบเทียบจำนวนเงินกัน ก็ได้ อ่ะ ชอบแบบไหน ชอบคูณหรือว่าชอบหาร ชอบคูณหรือว่าชอบหาร ได้หมดนะคะ ได้หมดเลย โอเค งั้นคุณครูขอตัดสินใจนะคะ อ่ะ เอา เอาหารแล้วกันเนาะ เพราะว่าเขาอยากให้เราหารนะ เพราะว่าเรื่องนี้เขาเล่นที่ทศนิยมซ้ำ ดังนั้นเนี่ย เขาต้องการโชว์ให้เราโชว์ทศนิยมซ้ำให้เขาเห็นนะคะ งั้นตรงนี้ อันนี้อยู่คงที่แล้วนะคะ เราก็คิดกรณี กรณีว่าถ้าซื้อครึ่งโหล ถ้าซื้อครึ่งโหล ถ้าซื้อครึ่งโหล ยังไงต่อ ราคาอันละ ถ้าซื้อครึ่งโหล จะได้ราคาอันละ อันละเท่าไหร่ อันละ แปดสิบห้า หารด้วยหก แปดสิบห้า หารด้วยหก อ่า ตอบ แปดสิบห้า หารด้วยหก ตอบเท่าไหร่ สิบสี่ สิบสี่ กว่าบาท สิบสี่จุดหก ซ้ำ อ่า สิบสี่จุดหก ซ้ำบาท โอเคไหม อ่ะ แค่นี้ อ่ะ ก็จบ แสดงว่า อ่ะ ดังนั้น อ่ะ ก็สรุปว่านี้นะคะ ดังนั้น คิดง่ายๆลูก อันไหนง่ายทำให้มันง่าย อันไหนยากทำให้มันง่ายนะ ดังนั้น ถ้าซื้อแบบครึ่งโหล อ่ะ ถ้าซื้อแบบครึ่งโหล จะได้ราคาถูกกว่า จะได้ราคาถูกกว่านะคะ แล้วก็ยังมีแปรงสีฟันสำรองไว้อีกหนึ่งอัน อ้าว ใส่ไปเลยค่ะ ยังมีแปรงสีฟันสำรองไว้อีกหนึ่งอัน อ่ะ ดูผิวๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็ตอบปกติ แต่ที่ผ่านมาก็จะมีเด็กที่ไม่ปกติชอบถามคุณครู แต่คุณครูชอบ ชอบที่เขาแสดงความคิดเห็นนะคะ เขาถามอะไร หลายคนอาจจะถามเหมือนเขาอะแต่ไม่กล้าถาม แต่เด็กคนนี้เขากล้าถาม ถามคุณครูว่า อ่ะ ครูขอลบนะคะ ถามคุณครูว่า คุณครูคะ คุณครูคะนี่แสดงว่าคนถามเป็นผู้หญิง อ่ะ คนถามเป็นผู้หญิง หนูไม่ได้ต้องการซื้อหกอัน หนูต้องการซื้อกี่อัน ห้าอัน เพราะมีอยู่ห้าคน แทนที่หนูจะไปจ่าย แปดสิบห้า บาท หนูก็จ่ายแค่เท่าไหร่พอ อ่า สิบสี่จุดสองห้า คูณเท่าไหร่ คูณห้า สิบสี่จุดสองห้า คูณห้า ก็ได้เท่าไหร่ลูก เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองห้า บาท อ่า นอกจากนี้ยังมีเงินเหลือไปทำอย่างอื่นได้อีกด้วย <laughs> อะไรประมาณนี้ อันนี้อยู่ที่มุมมองของเขา อยู่ที่เหตุผลที่เขาใส่นะคะ เอ่อ น้อยคนจะคิดอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีหรอกนะคะ เอ่อ แต่เราต้องการตรงนี้ เราต้องการตรงนี้ เราต้องการให้นักเรียนเห็นทศนิยมซ้ำ แต่ถามว่าผิดไหม ไม่ผิดนะคะ อยู่ที่วิธีคิด เพราะถ้า เพราะอะไรก็ตามเขาถามหาเหตุผลเนี่ย เราก็ต้องดูเหตุผลของเด็กนะคะ ว่าพอรับได้ไหม เป็นไปได้ไหม อะไรอย่างนี้นะลูกนะ อ่า ต่อไปมาดูกรณีของขวัญ ของขวัญคิดไม่ยากลูก คิดง่ายๆ มีสามคนซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนนะคะ หุ้นกันซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อน สามร้อยยี่สิบห้า บาท แต่ละคนต้องจ่ายคนละเท่าไหร่ แต่ละคนต้องจ่ายคนละเท่าไหร่ อ่า ต้องจ่ายคนละเท่าไหร่ ต้องจ่ายคนละเท่าไหร่ เอามาเฉลี่ย เฉลี่ยแปลว่าเอามาหาร หารทั้งหมดกี่คน หารสามคนนะคะ หารสามคน ได้คนละหนึ่งร้อยเท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยแปดจุดสาม ไปเรื่อยๆ หนึ่งร้อยแปดจุดสาม ไปเรื่อยๆบาท อย่างนี้ นี่คือการคำนวณนะ แต่ในทำ ในความเป็นจริงแล้วเราจ่ายให้แบ่งเพื่อนๆแบบนี้ได้ไหม เฮ้ย เอามา หนึ่งร้อยแปดจุดสาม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  บาท ทำได้ไหม ทำไม่ได้ อ่า ทำไม่ได้ ทำไมทำไม่ได้อ่ะ เพราะว่าเหรียญที่เราใช้อยู่อ่ะ นะคะ เพราะว่าเหรียญที่เราใช้แลกเปลี่ยนกันอยู่ตรงเนี้ย มีเหรียญอะไรบ้าง อืม มีเหรียญอะไรบ้าง มีเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ดังนั้นเนี่ย เป็นจุดสามสามไม่ได้นะคะ เป็นจุดสามสามไม่ได้ ก็ตอบประมาณนี้ไป อ่า เพราะว่าเหรียญที่เราใช้แลกเปลี่ยนเนี่ย แลกเปลี่ยนกันน่ะ ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะ ซึ่งตอนนี้บางคนก็ไม่สนใจเศษสตางค์ละ เออ ราคาข้าวขึ้นก็ขึ้นทีละห้าบาทเนาะ ไม่คิดจะขึ้นทีละสองบาทสามบาทหรือห้าสิบสตางค์ <laughs> ไปอยู่การเมืองละ เศรษฐกิจการเมืองละ ไม่พูดถึงนะ อืม มียี่สิบห้าสตางค์ ห้าสิบสตางค์ อย่างนี้นะคะ ซึ่งไม่สามารถรวมกันเป็น สามสิบสาม สตางค์ได้นะ ซึ่งไม่สามารถรวมกัน รวมกันเป็น สามสิบสาม สตางค์ได้ อ่ะ ประมาณนี้พอเข้าใจนะคะ อ้าว เวลาถ้ามันเป็นแบบนี้เราจะแก้ปัญหายังไงอะ เราจะแก้ปัญหายังไง เหตุการณ์นี้ต้องมีคนเสียสละ ใช่ไหมคะ ต้องมีคนเสียสละ เอาล่ะ มันจะต้องมีคนแบบ นักเรียนตอบอย่างใดอย่างหนึ่งที่คุณครูทำนี้ให้ถูกเลยนะคะ แต่คุณครูจะเฉลยทุกๆแบบ เพราะว่าอาจจะมีเด็กตอบไม่เหมือนกัน คุณครูเลือก อ่ะ ลองแบบที่หนึ่ง อ่ะ แบบที่หนึ่ง อ่ะ มีอะไรบ้าง คนแรกเอามา ร้อยแปด ยี่สิบห้า ได้ อีกคนนึงก็เอามา ร้อยแปด ยี่สิบห้า สตางค์ได้นะคะ แล้วคนสุดท้าย อ่า อาจจะจับไม้สั้นไม้ยาวนะคะ อ่า อาจจะสับไม้สั้นไม้ยาวกันอย่างนี้ อันนี้ก็ถูกนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบที่สอง อันที่สองนักเรียนว่าไง เอาสักห้าสิบสตางค์ไหม อ่า คนนี้ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า อ่า อันนี้ก็ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า แสดงว่าคนสุดท้าย เหลือเท่าไหร่พอ หนึ่งร้อยแปด เป็นเลขกลมๆ อ่ะจุดศูนย์ศูนย์ให้เพื่อนดูหน่อย แต่แบบนี้ก็ถูก นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบที่สาม แบบที่สาม เป็นเลขกลมๆ อ่ะ หนึ่งร้อยแปด อีกคนหนึ่งเอามา อ่ะ หนึ่งร้อยแปด เอา เอาแก เอามา หนึ่งร้อยเก้า ไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะ ช่วยเพื่อนอย่างนี้ก็เป็นไปได้ นะคะ อ่า ก็น่าจะมีเหตุผลแค่เพียงพอแค่สามอย่าง แต่คงไม่มีใครอย่างนี้ไหม เอ่อ คนละร้อยเก้า คนละร้อยเก้า อีกคนนึงเอาร้อยเจ็ด อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไม่ค่อยนิยม ไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะคะ คราวนี้ข้อแปดให้เราลองเขียนสถานการณ์ที่นักเรียนใช้จำนวนตรรกยะในชีวิตประจำวันมาสักสองสถานการณ์ สองสถานการณ์ บางคนนึกไม่ออกอะ แต่จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยอยู่กับสิ่งนี้มาตลอดเวลานะ อ่า คุณครูจะยกตัวอย่างไว้ให้เยอะๆลูก เช่น สมมติว่าหนูเข้าไปในเซเว่นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อ่า การซื้อสินค้าต่างๆ เช่นเราซื้อสินค้าต่างๆนะคะ เอ่อ อาจจะเป็น อาจจะเป็นนมกล่อง อืม นมกล่องละเจ็ดบาท นี่ก็เป็นตรรกยะ นะคะ ปากกาก็ได้ค่ะ ไปซื้อปากกามา อ่ะ ด้ามละหกบาท ก็จบ นะคะ จบเลย อ่า บางคนอาจจะเป็นประมาณว่าค่าโทรศัพท์มือถือ อย่างนี้ก็ได้ อัตราค่าโทรศัพท์มือถือ ค่าโทรศัพท์มือถือ ก็เช่น ในเครือข่ายเดียวกัน ในเครือข่ายเดียวกัน หมายถึงว่าถ้าโทรในเครือข่ายเดียวกันเนี่ย นะคะ เขาจะคิดนาที นาทีละ ศูนย์จุดสองศูนย์ บาท อ่า ศูนย์จุดสองศูนย์ บาท แต่ถ้านอกเครือข่าย นอกเครือข่ายก็จะคิดนาทีละ นาทีละ หนึ่งจุดสองเก้า บาท อะไรแบบนี้เป็นต้น นะคะ เลือกเอาลูก เยอะแยะมากมายนะคะ เช่นราคาน้ำมันต่อลิตรก็ได้ น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ราคาลิตรละ ยี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาท ได้หมดนะคะ อยู่ที่ว่า เออ วันนี้คุณพ่อคุณแม่พาเราไปไหนนะคะ แล้วเราก็ ไปเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้างนะคะ เอาละ ต่อไปวันนี้อีกนิดนึงจะจบแล้ว อ่า เช็ค ตรงนี้เราเช็คจำนวนหรือยัง หน้าสิบ หน้าสิบ เนี่ย เรียนจำนวนตรรกยะมาตั้งเยอะแล้ว มาเช็คสิลูก ว่า จำนวนตรรกยะบวกกับจำนวนตรรกยะ เป็นจำนวนตรรกยะหรือไม่ จงคาดการณ์ว่าผลลัพธ์ในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นจำนวนตรรกยะหรือไม่ ผลบวกของจำนวนตรรกยะ กับจำนวนตรรกยะเป็นตรรกยะไหมคะ คำตอบคือเป็น เป็นนะคะ ผลต่างของจำนวนตรรกยะ ผลต่างแปลว่าเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกันนะคะ ผลต่างค่ะ ถ้าลบกันก็ยังคงเป็นโลกของจำนวนอะไรอยู่ เป็นโลกของจำนวนตรรกยะอยู่นะคะ ไม่หลุด ลบกันได้ศูนย์ก็ถูก ติดลบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดนะคะ จำนวนเป็นบวก คูณล่ะคะ คูณกัน จำนวนตรรกยะคูณกับจำนวนตรรกยะ เป็นจำนวนตรรกยะไหม เออ เป็นไหม เป็นนะคะ เป็น นี่ยังไม่เคยสอนจำนวนที่โอ้ นั่นเลยคะ คุณครูขอโทษ แอบไปเห็น อ่า อันนี้คือจำนวนตรรกยะนะคะ จำนวนตรรกยะ เรายังไม่เคยกล่าวถึงจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนตรรกยะนะคะ เดี๋ยวเราจะกล่าวในถัดไปลูก เราจะกล่าวในในคลิปถัดไปนะคะ ใกล้จะจบแล้วนะลูก ต่อไปข้อที่สี่ จำนวนตรรกยะหารด้วยจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่ศูนย์ ที่ไม่ใช่ศูนย์ หมายความว่าตรรกยะหารตรรกยะยังคงเป็นตรรกยะอยู่ไหม ยังคงเป็นตรรกยะอยู่ไหม คำตอบคือ เป็นค่ะ ถ้าเรียนคิดว่ามันไม่เป็น ให้เรายกตัวอย่างแย้งมาหนึ่งตัวอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ถือว่าถูกเลยนะคะ คือยกตัวอย่างที่ไม่ใช่ ยกตัวอย่างขัดแย้งกันนะคะ ยกมาหนึ่งอัน โอเค ต่อไปคำถามชวนคิด อันนี้จริงๆอยากให้นักเรียนลองทำเองดูนะคะ คุณครูก็จะมาขออธิบายในคลิปหน้านะคะ เป็นเฉพาะคลิปคำถามชวนคิดอย่างเดียวเลย โอเคนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้นะลูก สวัสดี